อดใจรอกันก่อนครับ เอาละครับ การแสดงต่อไปของเรานะครับ ยังมีอีกหนึ่งการแสดงครับพี่อัน
เป็นบทเพลงสองบทเพลงต่อเนื่องกันนะฮะบทเพลงแรกเป็นเวียงเจ้าเงาะนะฮะเป็นเรื่องเล่าหลายท่านตั้งแต่ตอนเด็กจะเห็นเรื่องของท้าวสามนที่มีธิดาถึงเจ็ดคนนะฮะหนึ่งในธิดานั้นเลือกเจ้าเงาะเป็นคู่ครองกว่าจะพิสูจน์ได้ก็ต้องใช้ความพยายามและพิสูจน์ความดีงามนั่นเองบทเพลงที่สองเป็นบทเพลงอุตรดิตถ์แดนสวรรค์เป็นบทเพลงที่ท่านพิพัฒน์เอกพาพันธ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกประพันธ์ขึ้นนะครับควบคุมดนตรีโดยครูธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติขับร้องโดยคุณเท่อุเทนพรหมมินทร์นะครับก็เป็นผลงานที่ภาคภูมิใจของพี่น้องชาวพิษณุโลกด้วยที่มีอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่ได้ ผ่านบทเพลงนี้ไว้ด้วย
ครับผม ใช่ครับท่านก็ได้สร้างผลงานไว้อย่างมากมายเลยนะครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านที่เพิ่งมาถึงนะครับ ในส่วนของงานตลาดวัฒนธรรมกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งครับเหนือตอนล่างเราผ่านสินค้าชุมชนนะครับ ตอนนี้เก้าอี้ด้านหน้าเวทีของเรานะครับ สามารถนั่งได้เลยครับ เลือกซื้ออาหารมานั่งรับประทานกันได้ครับ
เดี๋ยวพบกับคอนเสิร์ตนะฮะจัดหนักจัดเต็มนะจากคุณเจนคุณนุ่นคุณโบอย่างแน่นอนครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอที่จะมอบความสุขให้กับทุกท่านนะครับ อดใจรอสักครู่หนึ่งครับ อีกหนึ่งการแสดงครับพี่อั๋น
เป็นการแสดงต่อเนื่องนะฮะผมได้เล่าเล่าไปแล้วเรื่องเวียงเจ้าเงาะและอุตรดิตถ์แดนสวรรค์จะเป็นอย่างไรขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
เออเออ เออ เออ อย่างยำฝ่าดงพงพี ก้าวข้ามผ่านที่วาราตรี มีดอกไม้สีแดงทัดหู ผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าซาไก ปากดันแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขัน มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน
เมืองนี้เป็นเมืองแห่งโบราณ อดีตการกล่าวขานว่าเป็นเมืองเก่า คันคูรอบเมืองน้ำกระเดื่องเรื่องลือไม่เบา ทุ่งยางเมืองเรา กล่าวขานในความหลังนั้น อันเป็นเมืองเก่าของท้าวสามน มีลูกเจ็ดคน สวยล้นนายนเจียวนาน เสียงพวงมาลัย เจ้าชายนับหมื่นร้อยพัน เลือกคู่คราวนั้นเคยที่เจ็ดถูกเนรเทศพลัน จึงเป็นเวียงเจ้าเงาะคู่รจนา อยู่ที่ปลายนา ถูกอิจฉาจากเคยทั้งหกนั้น รวมกันกันแกล้งเสแสร้งสารพัน สู้สร้างความดีช่วยตีครีจึงได้ลดโทษทัน ได้เป็นรางวัลเจ้าเท้านั้นให้ครองนคร เดี๋ยวนี้ยังอยู่คู่เมืองทุ่งยาง ประวัติศาสตร์ยังจารึกแด่คนรุ่นก่อน ใครได้มาเยือนไม่ลืมเลือนหวนคืนกลับย้อนนี่คืออนุสรณ์ ต้องย้อนหวนคืนทุ่งยาง จึงเป็นเวียงเจ้าเงาะคู่รจนา อยู่ที่ปลายนา ถูกอิจฉาจากเคยท ตกนั้น รวมกันกันแกล้งเสแสร้งสารพัน สู้สร้างความดีช่วยตีคลีจึงได้ลดโทษทัน ได้เป็นรางวัลเจ้าเท้านั้นให้ของนคร เดี๋ยวนี้ยังอยู่คู่เมืองทุ่งยาง ประวัติศาสตร์ยังจารึกแด่คนรุ่นก่อน ใครได้ มาเยือนไม่ลืมเลือนหวนคืนกลับย้อนนี่คืออนุสรณ์ ต้องย้อนหวนคืนทุ่งยาง
พระแท่นศิลา ศรัทธาทั่วทิศพิศดูงามตา กราบสักการะขอพรนำพา ขอให้ลูกยา มีคู่รักสักที ผู้สอยดาวเหมือนมีมนต์สั่ง เหมือนดังเมืองทิพย์วิมานแมน นานวารีไหลไกลสุดแดนเขื่อนแม่แสนสิริกิติ์งามตา เหล็กน้ำพีลือเลืองเมืองลับแลหลงลิ้นลางสาดหวาน พ่อพระยาพิชัยอาถรรพ์ศักดิ์ใหญ่สยามหนึ่งในโลกนี้ บ้านโคกอุตรดิตถ์ ติดชายแดนนี้สาวลาวชวนมองผู้ดูปากลายรักเราประคองสัมพันธ์ไม่มองดุจมิ่งมิตรนิรันดร์ เหล็กน้ำพีลือเลืองเมืองลับแลหลงลิ้นลางสาดหวาน พ่อพระยาพิชัยอาถรรพ์ศักดิ์ใหญ่สยามหนึ่งในโลกนี้ บ้านโคกอุตรดิตถ์ ติดชายแดนนี้สาวลาวชวนมองผู้ดูปากลายรักเราประคองสัมพันธ์ไม่มองดุจมิ่งมิตรนิรันดร์
ขอบคุณชุมชนคุณธรรมนะวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
กับสองบทเพลงนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับทางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่อัน
เพลงเมื่อสักครู่นะเป็นความภาคภูมิใจนะเพราะว่าท่านพิพัฒน์เอกภาพันธ์นี่เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนสุโขทัยอุตรดิตถ์และพิษณุโลก นะ
ครับ
ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะคุณแม่อย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวดูคอนเสิร์ตกับเราก่อนนะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ รวมสนุกกันก่อนได้นะครับอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะฮะ
วันนี้มาใส่ผ้าสิ้นนะแดนกันด้านหน้า
ขอบคุณมากๆครับ